คุณผู้ชมคะในช่วงของว่างเว้นจากฤดูการทำนาแบบนี้ค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวทุ่งสารอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกค่ะได้หันมาปลูกดอกเบญจมาศซึ่งสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอย่างเป็นกอบเป็นกำเลยล่ะค่ะ หลังจากสภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเริ่มหนาวลงส่งผลให้ทุ่งเบญจมาศในพื้นที่หมู่สิบห้าบ้านทุ่งสารอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกผลิบานออกดอกเป็นจำนวนมากโดยที่สวนดอกเบญจมาศของนายสมบัติคงทัศน์อายุห้าสิบสี่ปีอยู่บ้านเลขที่ สามหกสามทับเก้า หมู่สิบห้า บ้านทุ่งสารตำบลพรหมพิรามอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกพร้อมกับเพื่อนบ้านอีกกว่า ยี่สิบ รายได้ลงทุนเพาะปลูกดอกเบญจมาศจำนวนหลายสิบไร่ต่างออกมารดน้ำใส่ปุ๋ยบำรุงดินและทำการเตรียมตัดดอกเบญจมาศไว้รอขายให้กับพ่อค้าและแม่ค้าที่ได้มีการสั่งจองดอกเบญจมาศไว้เพื่อนำไปขายตามตลาดดอกไม้สดต่างๆในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกสุโขทัยอุตรดิตถ์รวมทั้งปากคลองตลาดกรุงเทพมหานครโดยในบางรายนั้นจะเดินทางมารับซื้อด้วยตนเองถึงที่สวนเลยทีเดียว นายสมบัติเปิดเผยว่าดอกเบญจมาศเป็นดอกไม้ที่เพาะปลูกง่ายใช้น้ำน้อยโดยจะเริ่มปลูกช่วงต้นเดือนมิถุนายนและจะไปออกดอกผลิบานในช่วงหน้าหนาวเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป หากสภาพอากาศหนาวเย็นลงยิ่งทำให้ดอกเบญจมาศนั้นออกดอกได้ไวและมีขนาดใหญ่ โดยราคาขายจะอยู่ที่กิโลกรัมละ แปดสิบ บาทแต่ถ้าเป็นดอกขนาดใหญ่จะแยกขายราคาดอกละ สามถึงสี่ บาทเลยทำให้มีรายได้เฉลี่ยต่อปีถึง สองแสน และ สามแสน บาทเลยทีเดียวสร้างรายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำดีกว่าการทำนาโดยเฉพาะในช่วงที่รัฐบาลงดการทำนาปรังและราคาข้าวตกต่ำเช่นนี้
ข้าวราคาถูก นานข้าวมันก็แย่เลยก็หันมาปลูกดอกไม้ทำสวนดอกไม้ ปีหนึ่งก็สามารถสร้างรายได้ได้ดีกว่าข้าวครับดีกว่าทำนา ระหว่างไร่ต่อไร่เนี่ย ดอกไม้ได้มากกว่าเยอะครับ ธรรมดาแล้ว นาเนื้อที่ประมาณยี่สิบไร่เนี่ยกับดอกไม้หนึ่งไร่เนี่ยดอกไม้ดีกว่าครับ
นอกจากนี้ค่ะในบางวันจะมีนักท่องเที่ยวที่ขับรถผ่านไปมาแวะถ่ายรูปกับทุ่งดอกเบญจมาศรวมทั้งซื้อหาดอกเบญจมาศติดไม้ติดมือกลับบ้านกันเป็นจำนวนมากรับประกันได้ว่ามาที่นี่แล้วได้หมดและพกความสดชื่นกลับบ้านอย่างแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับสวนเบญจมาศแห่งนี้ค่ะนอกเหนือจากจะเป็นการสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและชุมชนแล้วยังถือได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกแห่งหนึ่งที่เชิญชวนคุณผู้ชมนั้นได้มาซื้อดอกเบญจมาศและมาถ่ายรูปสวยๆกันค่ะภาวันสุดเกตถ่ายภาพมยุรีเนียมสวรรค์ เอ็น บี ที พิษณุโลกรายงาน